บก.ไม่มาแล้ว ตอนนี้ผมต้องอยู่ วิทย์ว่าจากไหนออกแบบให้คาไม่เคยดูบ่ช่อง 3 นะ
ผมไม่ได้ดูรายการนั้นแต่คุณน่ะไม่เคยดูรายการผม
ดูคุณเปา สายบันเทิง
นายอยู่ตีพงหมดติ
ดี
เออ เคยอมสนะ นี่กันอ๋อเจ้าอ้อยพวกกินตะบองให้เตอ ทำไมมันนี้อมเตา
ก่อนเพียบครับวันนี้
อมนาโน
สาขาใหญ่มาเองครับ
วันนี้มาสัมผัสบรรยากาศในช่วง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพายุบ้านเรา
แต่อมจ้องตะเต้าบีดให้แต่
มาลุ้นกัน
นี่มองกี่เซนครับ
อันนี้ไม่รู้เลยครับอันนี้ อำนวยความสะดวกโดยพี่จุ๋ม
อ๋อปลาซิววัด2 เซนครึ่ง
ซื้อปลาขาวนะ
ซิวโดนแน่ เฮ้ยนี่
ลานเนียน
เต็มรูปแบบ
อันนี้
เฮ้ย
ของแท้
แต่มามือเนอะไปอองโพน จัดเบากินกาแฟยังครับ
กินแล้ว
วันนี้พร้อมไหมครับ
เตะวันอยู่หมู่
พร้อม
พร้อมไหม
มีแฟบไหมไอจะซักมองก่อน
ไม่ต้องซักก็ได้
ลูกค้าเนาะ
ต้องซัก
อ๋อถ้ามูมันสว่างคือหน้าแต่
เมื่อกี่ปีที่แล้วนะที่พี่เต๋าไปอ่ะปี66ก็
ไหน
แล้วตะบิ๊กเขาไลฟ์สดอยู่ไง หยุดรอบเดียวขึ้น
ก็แรก
ตีหมดแล้วนะ
ก็ตอนต่อไปก็ต้องเอาปืนอันเล็กก่อนเหรอ ปืนใหญ่ยังใช้ไม่ได้
โอ้บิ๊กสุรินพาคนมาปราบฉันนะเป็นพันนะ พี่เต๋าบอกว่าเข้า
ไม่นั่นมันเยอะ
ได้ไหม ตัวนี้ตัวดีเลย เต๋าอ่ะพี่เต๋าบอก อ๋อจริงๆจริง ครับ จานเปาสายอุปกรณ์
หมานเนาะหากินหมาน
มานทีมงานนี้ โอ้ยนี่ อันนี้ลูกมันไงมากับมันว่ายมากับพ่อแม่แล้วก็มันมาติดด้วยกัน
สนมโอ้ยังดิ้นอยู่เลย
เป็นเรื่องเป็นราว
กลุ่มไอ้ขุนทองเมื่อคืนก็ไอ้ ยามรักษาความปลอดภัย
จากที่เรา รอคอยกันมาแสนนานนะครับ แต่การเดิน ปลิวแล้วเนี่ย บกไม่มาแล้ว ตอนนี้ผมต้องอยู่ครับมาแล้ว พวกอย่างนี้เอาทิ้ง แล้วร้องเป็นด้วยนะ สู้ชีวิตแต่ชีวิตเร็ว
ไก่ไม่อีกที่หนึ่งเห็ดอันนั้นน่ะเห็ดเผาะ
เฮ็ดจริงอยู่แล้ว ไปหาเตา คือไม่น่าพลาดเลยเรา โอ้ยแต่ว่าถ้าโดนเตะบ่อยๆจะถูกหวยเด้เขาบอก
อ๋อนี่มาอยู่ตรงนี้นะมา
เดี๋ยวตาเดี๋ยว ผมเนี่ย
การอ่อนแรงเปล่าอ๋อมีเบอร์อะไรกัน นู่ ปลาบ่
กระโดดรุ่นนั้นก็มองขาดแล้ว นี่ครับ นี่มันหลังเททั้งนี้สิบังกล้อง
เรื่องสรุน
ครับผมอยู่กับวัยรุ่นสุรุนครับ
ระวังห่อมือตัวเองนะ
ไม่เอาไม้ไผ่คีบไหม
ปั๊มมันตามไม่ทันแบบอะไรวะ
เต้เต้
ปากติดตามไว้เล่นสุดนะ
ไม่เล่นสรุน
รัก
ในที่ดีเหรออาจารย์ นู้ไงเราทำไว้ทำไมทำแล้วไม่ใช่อ่ะ
ที่นี่ เนี่ย โอ้ป้ามาไปซ่อนทำไมอ่ะ
ซ่อนที่ไหน
ยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่
ส่งหาอีเมลอาจารย์
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวผมซื้อไปแล้ว
ไวเล่นเหรอ
ไว้เล่น
เอเลี่ยน
อยู่กับเราช่องวัยรุ่นสุรุน โอ้เหมือนเขารอจังหวะเราล้มอะ
ลงไปได้ไว้เหยียบทันทีเลย
เหมือนฮะพี่เต๋าเหมือนมวยช่องเจ็ดอ่ะเหมือนเขาใส่มาแล้วก็ตั้งการ์ดตั้งการ์ดประกาศตกก็เอาเลยอ่ะ
ลุกช้าเมื่อไหร่คะแนนตกทันทีอ่ะ
ไม่เยอะเนาะ ไม่ได้ห่อไว้ ไปเล่นสุรุน
มีร้อนนะวันเนี้ย
ฮะ
เปลี่ยนชื่อเพจเลยพี่ดาว
ไหน
ไหนๆก็เนี่ย
ไว้เล่นเหรอ
กลุ่มฮะวัยรุ่นสุรุน วัยรุ่นสุรุนเอาอีกบ่
ลูกปัด
ไหนๆก็เอามาแล้ว อย่ามาวัยรุ่นสุรุน
เดือดๆก่อน
คนนะคะ ดูสี ต้มปลาของฉัน ปลาใส่มองได้นะครับ มือใส่นะครับไม่ใช่ผม
อยู่กับทีมงานวัยรุ่นสุรุน
แล้วก็มีมะขามอ่อนนะครับ
ฝนมาพอดีเลย
ใบมะขามอ่อนนะคะ
งู
คน
หน้าบ้านพี่เต๋าเลยครับ
เปรี้ยวเลย กระเรียง เปิดเฉย อร่อยจนหน้าเบี้ยวเลยอ่ะ
แทบลายตลาด
ใส่แล้วป่ะ
ใส่เดี๋ยวใส่เร็ว
ใส่ไปเลย อย่าไปกลัว
ไอ้ก็หาย
อย่าไปกลัว
โอเคครับทุกคนทานข้าวได้
ไม่เคยดูบ่ช่องสามนะ
ผมไม่ได้ดูรายการนั้นแต่คุณไม่เคยดูรายการผมเลย
ดูคุณเปา สายบันเทิง
แต่ว่าได้อยู่ตีฟงหมดติ
ตี
มาเก็บอันนี้หน่อยนะครับทุกคนนะปั๊บชิ้นนั่นไป เลย เอาบน
เอาไปเต๋าไม่มาบอกให้กิ่งไทยให้
ไหนผมใส่
ป๊าด พี่น้องเมาเด้อว่าโอเด้อที่บ้านที่
ดึงปิดพริก
อะไร
มานั้นก็พอแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเก็บ detail อีกเอามา
ถ่ายรูปไปหน่อยนะ
น้ำพริก
โอ้
น้ำพริก
มึง มันก็เจ๊งเขาก็เลยเลี้ยงปลากระพง
ไอ้ข้อมูล
ปลากระพงแพงแป๊บเดียว แล้วก็ราคาตกเหมือนกดอะพี่เต๋า
ใช่
เหมือนมันบีบพยายามบีบให้มัน เจ๊งขาดทุนเพื่อที่จะยึดที่ไง ก็นายทุนแหละ
ข้อมูลพวกนี้ก็ข้อมูลไม่100%คนเอามาปล่อยจริงๆยังใคร
ใช่ไม่รู้ใคร
ไอ้ข้อมูลพวกนี้มันก็เป็นข้อมูลโจมตีเขาอ่ะ
มีมันก็มีคนที่ตั้งใจมาเล่นโดยเฉพาะเลยก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ยัง อยากโจมตีเจ้าสัวซีพียัง มองในมุมความเป็นไปได้มันก็ยากว่าคนเราอยู่ดีๆจะเอามาทำลายระบบนิเวศมันก็
ไม่นะ
มันไม่ใช่